ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจะได้มีโอกาสที่จะนั่ง ที่จะเดิน ที่จะนอน ที่จะรับประทานอาหาร ที่จะพูดคุย ที่จะฟัง สิ่งเหล่านี้เป็นอิริยาบถเป็นการฝึกปฏิบัติ เป็นการภาวนา ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ ให้เรามีโอกาสที่จะฝึกภาวนากับอิริยาบถเหล่านั้นได้อยู่เสมอ เราสามารถที่จะนำการฝึกปฏิบัติเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ การฝึกปฏิบัติอันหนึ่งที่จะช่วยเราได้มากในวิถีชีวิตในยุคสมัยปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเคร่งเครียด นั่นก็คือการผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ เราสามารถที่ทำสมาธิเจริญสติได้ในอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม หรือเดินสมาธิ เมื่อเราสามารถที่จะกลับมาดูแลกายของเรา ผ่อนคลายกายของเราได้ เราก็สามารถที่จะผ่อนคลายใจของเราได้โดยปริยายเช่นเดียวกัน กายของเรานั้นเป็นพื้นฐานอันสำคัญ เป็นพื้นฐานอันแรกในการเจริญสติ ดังที่เราได้ศึกษาในพระสูตรสติปัฏฐานสี่ หรือพื้นฐานแห่งการเจริญสติสี่ประการ ในประการแรกเรามักจะพูดถึงการเจริญสติกายในกายของเรา การพิจารณากายในกายของเรา
เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมเหล่าใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงเหตุ และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติสั่งสอนอย่างนี้
เทศนาธรรมเรื่องกายนคร โดยเจ้าประคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจนฺโท
กายนคร เรียบเรียงตั้งแต่ยังเป็นพระธรรมธีรราชมหามุนี ตรวจพิมพ์ใหม่ เมื่อเป็นพระโพธิวงศาจารย์ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด อุงภูปมังกายมิมังวิทิตวา นครูปมังจิตตมิทางทกัตวา โยเทถะมารังปัญญาวุทน ชิตัญจะรักเขอนิเวสโนสิยาติ บัดนี้ จะรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในพุทธภาษิตซึ่งมีมาในคัมภีร์พระธรรมบท เพื่อให้สำเร็จประโยชน์การฟังธรรม แด่พุทธบริษัทตามสมควรแก่อารัพสมัย เนื้อความตามพุทธภาษิตซึ่งได้ยกขึ้นเป็นอุเทศนั้นว่า ปุงภูปมังกายมิมังวิทิตวา บุคคลพึงรู้แจ้งซึ่งสกลกายของตนนี้ว่า เป็นของไม่คงทนสักปานใด เปรียบด้วยภาชนะ คือหม้ออันบุคคลทำขึ้นด้วยดินเหนียวฉะนั้น อธิบายว่าธรรมดาภาชนะอันบุคคลทำขึ้นด้วยดินเหนียว จะเล็กใหญ่สุกดิบตื้นลึกหนาบางขนาดไหนไม่ว่า ย่อมจะมีความแตกความทำลายเป็นที่สุดฉันใด ถึงแม้สกลกายซึ่งนิยมว่าเป็นของของเรานี้จะเล็กใหญ่อ้วนผอมสูง ต่ำดำขาวปึกแผ่นแน่นหนาหรือบอบบางประการใดก็ตามคงจะมีความแตกความทำลายเป็นที่สุดฉันนั้น นครูปมังจิตตมิทางทกัตวา แล้วพึงตั้งจิตนี้ไว้ภายในสกลกาย อันประกอบด้วยทวารทั้งเก้า ซึ่งมีอาการควรเปรียบด้วยพระนคร อันมั่นคงพรักพร้อมด้วยประตูหอรบครบบริบูรณ์สมควรจะรับข้าศึกได้ อธิบายว่าเจ้าผู้ครองนครก็ดีแม่ทัพก็ดีเมื่อได้พระนครอันมั่นคงพร้อมด้วยค่ายคูประตูหอรบเช่นนั้น เมื่อมีข้าศึกปัจจามิตรมาติดพระนครก็ควรออกรบกับข้าศึก ถ้าเสียท่วงทีแก่ข้าศึกลงก็ให้กลับเข้าพระนครรักษาประตูหอรบไว้ให้มั่นคงแล้วเข้าพักผ่อน ถ้าแกลัวทหารบำรุงกำลังสุรโยธาให้บริบูรณ์ขึ้นเต็มที่แล้วก็ให้ออกรบบ่อยๆอย่าปล่อยให้ข้าศึกมีกำลัง เมื่อมีชัยได้แว่นแคว้นของปรปักษ์แล้วก็ให้ตั้งกองรักษาไว้อย่าให้เสียท่วงทีได้และอย่ายินดีอยู่แต่เพียงเท่านั้น ให้เร่งรีบรบชิงชัยจนได้ตลอดอาณาจักรของปัจจามิตร ข้ออุปมาอันนี้แลมีฉันใดพระโยคาวจรผู้เห็นโทษในวัฏสงสารเมื่อได้สกลกายบริบูรณ์พรักพร้อม ด้วยทวารทั้งหกมีจักษุทวารเป็นต้นอันพ้นเสียแล้วจากพิบัติคือใบ้บ้าบอดหนวกชื่อว่าเป็นอันได้พระนครอันดี โยเทถะมารังปัญญาวุทน เมื่อเห็นว่าตนได้พระนครอันดีเช่นนั้นก็พึงตั้งหน้ารบกับด้วยมารกิเลสด้วยอาวุธคือวิปัสสนาญาณ เมื่อเห็นว่ากิเลสมีกำลังกล้าสู้ไม่ไหวก็ให้เข้าภายในพระนครพักผ่อนบำรุงตรุณวิปัสสนาคือสมาธิจิตให้มีกำลังกล้าแล้วออกรบบ่อยๆชิตัญจะรักเขอนิเวสโนสิยา เมื่อรบชนะได้เพียงใดก็ให้ตั้งสังวรอินทรีย์รักษาไว้อย่าให้เสียแก่ข้าศึกอีกแต่อย่ายินดีอยู่แต่เพียงเท่านั้น ข้อสำคัญคือพระนิพพานเป็นสถานะอันข้าศึกรักษาอยู่โดยรอบ ชื่อว่าอาณาเขตแห่งปรปักษ์ เราจะต้องตั้งใจหักเอาให้จงได้จึงจะเป็นผู้พ้นภัยมีชัยชนะไม่มีข้าศึกที่จะต่อต้าน ปานประหนึ่งว่าบรมจักรพรรดิราชมีอุปมาเช่นเดียวกันกับสุรโยธาอันชนะอาณาจักรของปรปักษ์เช่นนั้น บัดนี้จักอธิบายที่ว่ากายนครซึ่งว่ามีข้าศึกตั้งอยู่โดยรอบ ข้าศึกนั้นใช่อื่นได้แก่อุปกิเลสซึ่งเข้าทำใจให้ขุ่นมัวสิบหกประการคือ โมโหความหลงไม่รู้จักดีและชั่วหนึ่ง อหิริกังความไม่ละอายต่อกรรมอันเป็นบาปหนึ่ง อโนตโปปังความไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อกรรมอันเป็นบาปหนึ่ง โลภความละโมบเพ่งอยากได้พัสดุของท่านผู้อื่นหนึ่ง ทิฏฐิความเห็นวิปลาสผิดจากทางชอบธรรมหนึ่ง มาโนความถือตนว่าตนดีกว่าผู้อื่นหนึ่ง อิจฉาความริษยาไม่อยากให้ผู้อื่นดีกว่าตนหนึ่ง มัจฉริยังความตระหนี่หวงแหนวัตถุซึ่งเป็นของมีอยู่แห่งตนเกินประมาณหนึ่ง อุกกุจจังความรำคาญใจหนึ่ง ถีนังความง่วงเหงาหนึ่ง นิยทางความหลับหนึ่ง วิจิกิจฉาความไม่แน่ใจหนึ่ง มัคโขความกลบเกลื่อนคุณของท่านหนึ่ง ลาโสความอวดตนหนึ่ง มายาความล่อลวงเขาหนึ่ง สาเทเอยังความปิดโทษของตนหนึ่งเหล่านี้ หรือจะชี้อกุศลเจตสิกสิบสี่ก็มีอาการดุจเดียวกันชื่อว่ากิเลสมารทั้งสิ้น เพราะอกุศลธรรมเหล่านี้เมื่อเข้าสัมปยุตกับจิตผู้ใดแล้ว ย่อมทำจิตให้เศร้าหมองขุ่นมัว เมื่อสงบไม่ได้เพียงจิตแล้วก็จะซ่านออกมาภายนอกทำให้กายวิการบ้างวจีวิการบ้าง แสดงให้โลกเห็นว่าประพฤติตนไม่สมควร จะต้องได้รับโทษต่างๆอย่างต่ำที่สุดมีครหานินทาติเตียน เป็นต้น อย่างสูงได้รับราชทานมีจำคุกและประหารชีวิตเป็นต้น อาจจักทำบุคคลผู้ลุอำนาจของตนให้เสียหายได้อย่างนี้ จึงชื่อว่ามาโรมาน กิเลสมาเหล่านี้จะว่าเป็นของมีอยู่ประจำตนทีเดียวก็ไม่ใช่ จะว่าไม่มีในตนทีเดียวก็ไม่ชออบอ เมื่อจะเกิดต้องอาศัยเหตุคือผัสสะมีอวิชชาเป็นปัจจัย ส่วนผัสสะนั้นถ้ามีวิชชาเป็นปัจจัยก็ไม่เกิดอกุศลเจตสิกเหล่านั้นได้ เพราะเหตุนั้นถึงท่านผู้ชำนะมารได้แล้วทั้งหลาย ผัสสะทั้งหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้นยังมีแต่ว่าวิชชาเป็นปัจจัยเสียแล้ว อกุศลเจตสิกจะเข้าสัมปยุตกับจิตของท่านไม่ได้ จิตของท่านจึงผ่องใสอยู่เสมอ ผู้ตั้งใจจะรักษากายนครให้ราบคาบอยู่เย็นเป็นสุข ก็จะต้องตั้งหน้ารบข้าศึกคือมารกิเลสเหล่านี้ไม่ให้เข้าอาศัยพระนครได้ วิธีรบนั้นก็ไม่ยากคือให้ปราบพลมารชั้นต่ำชั้นเลวด้วยอาวุธคือศีล ให้ปราบพลมารชั้นกลางด้วยอาวุธคือสมาธิ ให้ปราบจอมพลของมารคือตัวอุปธิด้วยอาวุธคือปัญญา สนามรบก็คือประตูพระนครทั้งหกแห่งคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอง การจะยิงอาวุธทั้งสามประเภทนั้นก็เล็งศูนย์ให้ตรง คือตัวสติสัมปชัญญะ อย่าให้เสียลูกและดินเปล่า คือความไม่แน่นอนเท่านี้ก็จะชนะข้าศึกคือมารกิเลสได้ เพราะกิเลสเหล่านี้มีกำลังอันน้อยสู้พระอริยมรรคคือศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ถ้า จะเทียบอีกชั้นหนึ่งมารกิเลสนี้เท่ากับพวกปล้นก็ว่าได้ เพราะมันข่มเหงได้แต่ชั้นพวกที่โง่เขลาปราศจากสติเท่านั้น ถ้าไปถึงท่านที่มีสติสัมปชัญญะแล้วมันก็ไม่มีอำนาจอะไร ยังมีข้าศึกอีกประเภทหนึ่ง อันพวกเราจะพึงน่าวิตกอย่างยิ่ง คือ ชาติความเกิดชราความแก่พยาธิความป่วยไข้มรณะความตายข้าศึกสี่กองนี้เท่ากับแวดล้อมเราอยู่โดยรออบอ นักปราชญ์ทั้งหลายในโลกซึ่งนิยมกันว่าผู้มีปัญญาแท้จริงมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ที่จะหลีกออกจากเคหสถานละสุขสมบัติกามารมณ์ประพฤติพรตพรหมจรรย์เสียได้ ก็เพราะเห็นโทษว่าตนตกอยู่ในที่ล้อมแห่งข้าศึกทั้งสี่กองเหล่านี้ ถ้าเราเพ่งดูความจริงให้ชัดใจแล้ว ก็จะเห็นชาติความเกิดเป็นตัวทุกข์ เพราะเป็นฐานที่ตั้งแห่งความแก่ ความเจ็บไข้ ความตายและความเศร้าโศกคร่ำครวญทนยากลำบากคับแค้นอัดอั้นตันใจ เต็มไปอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็เพราะชาติทุกนี้เองเป็นเหตุ ชราความแก่นี้เล่าก็เป็นตัวทุกข์สำคัญส่วนหนึ่ง เพราะความแก่เจริญหนักขึ้นก็แสดงกายวิการต่างๆ คือตามืดหูหนักฟันหักแก้มตออบอ มีกำลังอันทุพพลภาพจะประกอบกิจการงานใดๆย่อมข้องขัดตัดความต้องการเสียทั่วไปได้รับทุกข์โทมนัสอุปายาสต่างๆเหล่านี้ก็เพราะชราทุกข์เป็นเหตุ ส่วนพยาธิความป่วยไข้นี้เล่าก็เป็นตัวทุกข์สำคัญอีกโสดหนึ่ง เพราะทุกขเวทนาที่ จะปรากฏขึ้นในสกลกายมีปวดหัวเจ็บท้องและร้อนหนาวเป็นต้น ได้รับทุกโทมนัสอุปายาสต่างๆก็เพราะพยาธิความป่วยไข้เป็นต้นเหตุ ส่วนมรณะความตายนั้นเล่าก็เป็นตัวทุกข์สำคัญอีกโสดหนึ่งเหมือนกัน เพราะชีวิตร่างกายจิตใจเป็นของรัก ความเป็นอยู่ได้เสมอไปย่อมเป็นที่พอใจทั่วกันความตายเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอย่างเอก เพราะสิ่งที่ไม่พอใจมามีขึ้นก็เป็นหน้าที่จะต้องทุกข์โทมนัสคับแค้นใจอยู่เอง เพราะเหตุนั้นมรณะคือความตายจึงเป็นตัวทุกข์ส่วนหนึ่ง ดังนี้ ถ้าจะว่าไปตามความเป็นจริง ทุกข์ทั้งสี่กองนี้ต้องนับว่าเป็นของมรดกตกมาแต่บิดามารดาตรงทีเดียว ความจริงบิดามารดาท่านก็ไม่ชอบท่านชอบแต่เกิดเท่านั้นส่วนแก่ไข้เจ็บตายท่านเกลียดที่สุด แต่ไฉนจึงต้องมอบให้แก่เราด้วยน่าพิศวงนักหนาถ้าจะว่าท่านรักเราที่สุดก็ชอบเพราะท่านทำนุบำรุงเลี้ยงดูเรามาอย่างประณีตที่สุด ถ้าจะว่าท่านเกลียดเราที่สุดก็ชอบเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าความแก่ไข้เจ็บตายมีมาเพราะความเกิด ต่างว่าบุรุษคนหนึ่งเป็นขี้เรื้อนกุดถังรู้อยู่ว่าถ้าเรามีภรรยาเกิดบุตรขึ้นก็คงจะเป็นขี้เรื้อนกุดถังเช่นตัวเราเป็นแน่ เราทนวิบากรับผลของกรรมจำเพาะแต่ตัวคนเดียวให้สิ้นเรื่องไปดีกว่าอย่าให้โรคนี้ไปติดต่อ กับบุตรอีกเลยคิดอย่างนี้สู้ทนไม่มีภรรยาไม่ให้โรคนั้นติดต่อได้ถ้าเช่นนั้นควรชมได้ว่าเป็นผู้คิดชอบมิใช่หรือ ก็โรคคือความแก่ไข้เจ็บตายนี้จะมีร้ายกว่าโรคกุดถังอีกหรือจะว่าบิดามารดาโง่หรือฉลาดก็ตามใจ ว่าแต่จำเพาะตัวของเราดีกว่าคือว่าเราจะยอมให้มรดกอันชั่วร้ายซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี้แก่บุตรหรือไม่ เพราะส่วนบิดามารดาเป็นอดีตเสียแล้วไม่มีทางที่จะแก้ไขได้แต่ส่วนตัวของเราเป็นปัจจุบันมีทางจะแก้ได้ ข้อนี้ควรผู้มีปัญญาจะพึงตรึกตรองหรือจะเป็นไปว่าถ้าพร้อมใจกันไม่มีสามีภรรยาเสียด้วยกันหมดจะได้ใครสืบประเพณีต่อไปเล่า ข้อนี้ไม่ควรปรารภจะไปตรงกับสุภาษิตโบราณว่าเกี่ยวหญ้ามุงทุ่ง นักปราชญ์ทั้งหลายผู้เห็นภัยในวัฏฏะท่านย่อมคิดจำเพาะตนเท่านั้น ถึงแม้โลกเขาร้องไห้เศร้าโศกทั่วไป ท่านไม่ยอมร้องไห้เศร้าโศกคนเดียวก็แต่เกิดแก่เจ็บตายนี้เองเป็นตัววัฏทุกข์บัดนี้เราชื่อว่าถูกล้อมอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ก็ความเกิดเป็นเบื้องต้นเราเกิดมาเสียแล้วความตายเป็นเบื้องปลายความแก่ความป่วยไข้แนบอยู่สองข้าง เราจะออกทางไหนท่านทั้งหลายผู้เห็นโทษแห่งวัฏทุกข์นี้ต่างคนต่างคิดหาทางออกจึงเกิดมีความเห็นต่างๆกัน พวกหนึ่งชื่อว่าสัสสตาสยะเห็นว่าความเกิดเป็นของเที่ยงเคยเกิดเป็นอะไรก็จะต้องเกิดเป็นสิ่งนั้นร่ำไปแต่ตัวก็ไม่พ้นตาย อีกพวกหนึ่งชื่อว่าอุเฉทเทาสยะเห็นว่าตายแล้วสูญความรู้ความคิดที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้เป็นแสงของดินน้ำไฟลมที่ประชุมกันอยู่นี้เท่านั้น ถ้าธาตุทั้งสี่แตกจากกันเสียแล้วความรู้ความคิดก็ดับไปหมดชื่อว่าอุเฉททิฏฐิแต่ตัวก็จะต้องตาย อีกพวกหนึ่งชื่อว่าอนุโลมิคันตยาสยะมีความเห็นไม่แน่นอนตามเขาไปอย่างนั้นเอง จะเห็นว่าตายแล้ว ต้องเกิดอีกก็ไม่แน่ จะเห็นว่าตายแล้วสูญไปก็ไม่แน่อดทนไปตามเขาอย่างนั้นเอง ชื่อว่าอนุโลมิกทิฏฐิแต่ตัวก็จะต้องตาย เจ้าทิฏฐิทั้งสามนี้ออกจากที่ล้อมไม่ได้ต้องยอมตายชื่อว่าตายในที่ล้อม ตายในห่วงตายในสมมุติจึงชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิ อีกพวกหนึ่งชื่อว่ายถาภูตญาณาสยะมีความเห็นตามความเป็นจริงอย่างไร คือในเบื้องต้นเมื่ออวิชชาเป็นปัจจัย เห็นว่าความเกิดเป็นอดีต คือเกิดมาเสียแล้วส่วนความแก่ความป่วยไข้ความตายนั้นเป็นอนาคตคือยังไม่มาถึงตัวซึ่งไม่มีเกิด แก่ป่วยไข้เจ็บตายนี้เป็นปัจจุบันจึงเป็นที่ตั้งแห่งตัณหาสาม ความเกิดซึ่งเป็นอดีตเป็นกามตัณหา ตัวที่เป็นปัจจุบันซึ่งไม่มีเกิด แก่เจ็บตายนี้เป็นภวตัณหาความแก่ไข้เจ็บตายซึ่งเป็นอนาคตนั้นเป็นวิภวตัณหา เมื่อตรองได้ความชัดว่าตัวของเราตกอยู่ในอำนาจของตัณหาทั้งสามแน่นอนตัณหาทั้งสามนี้ท่านให้ชื่อว่าสมุทัยอริยสัจ เพราะไม่รู้จักเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นตัวสมุทัยนี้เองเกิดแก่เจ็บตายจึงกลายเป็นทุกขอริยสัจขึ้น เมื่อตรวจตรองจนรู้จักหน้าตาของทุกข์และสมุทัยจนชัดใจแล้วก็จะต้องค้นหาทางละทางวาง หาทางปล่อยหาทางออกจากตัณหานั้น จะละจะวางจะปล่อยจะออกทางไหนโบราณท่านว่าขึ้นต้นไม้สุดยอดแล้วจะไปทางใด ก็ได้ความว่าขึ้นทางใดก็ต้องลงทางนั้นมาทางใดก็ต้องกลับทางนั้น อันตัวของเรานี้มาทางเกิดแก่เจ็บตายชะนี้แล้วจะออกทางอื่นไม่ได้ต้องออกทางเกิดแก่เจ็บตายนี้เองจึงจะตรงเมื่อความแน่นอนเกิดขึ้นแก่ใจชะนี้แล้ว จะต้องตรวจดูความเกิดคำที่ว่าชาติความเกิดนี้จะหมายความเอาเป็นแน่ลงในเวลาใด ทำไมจึงจะขีดลงได้ว่านี่แหละชื่อว่าชาติความเกิด เมื่อไม่เข้าใจให้ระลึกถึงปฏิจจสมุปบาทธรรมที่ว่าภวปัจจยาชาติภพเป็นปัจจัยแก่ชาติดังนี้ คำที่ว่าภพนั้นก็คือความเป็นความมีแห่งสกลกายอันนี้เอง เมื่อสกลกายมีอยู่ก็ชื่อว่ามีภพ เมื่อมีภพเป็นแดนเกิดอยู่แล้วชาติก็ต้องหมายเอาที่ภพนี้เอง ก็จะเห็นได้ว่าเราเป็นตัวภพตัวชาติ เมื่อภพปรากฏอยู่เพียงใดชาติก็ย่อมปรากฏอยู่เพียงนั้น ที่เราบริโภคอาหารหรือผลัดเปลี่ยนอิริยาบถเป็นต้น ก็คือบำรุงชาติความเกิดนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าเราเกิดอยู่เสมอทุกขณะลมหายใจเข้าออก เมื่อชาติความเกิดที่เป็นปัจจุบันซึ่งเป็นของจริงนี้ปรากฏชัดขึ้นแก่ใจของเราได้ในการใด ชาติความเกิดที่เป็นอดีตซึ่งตนเคยเข้าใจมาแต่ก่อนนั้นก็จะดับไปในกาลนั้น เมื่อเห็นชาติความเกิดซึ่งเป็นปัจจุบันโดยชัดเจนได้แล้ว ก็จะเห็นชราความแก่พยาธิความป่วยไข้มรณะความตายซึ่งเป็นปัจจุบันอยู่ด้วยกันมีด้วยกันพลัดพรากจากกันไม่ได้ เมื่อความเห็นอันนี้ชัดใจแล้วส่วนชราพยาธิมรณะซึ่งเคยเข้าใจว่าเป็นอนาคตนั้นก็จะดับไปยังเหลืออยู่แต่ชาติชราพยาธิมรณะซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นตัวมรรค อาการที่เห็นว่าชาติชราพยาธิมรณะเป็นอดีตบ้างเป็นอนาคตบ้าง และเห็นตัวของเราเป็นปัจจุบันว่างจากชาติชราพยาธิมรณะด้วยนั้นแลเป็นทุกข์ด้วยเป็นสมุทัยด้วย อาการที่เห็นชาติชราพยาธิมรณะเป็นปัจจุบันธรรมคือเป็นตัวเราหรือตัวเราเป็นชาติชราพยาธิมรณะตรงทีเดียวนั่นแลเป็นนิโรธด้วยเป็นมรรคด้วย เมื่อมรรคภาวนาอันโยคาวจรเจ้าเจริญให้เกิดให้มีขึ้นเต็มที่เป็นศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิขึ้นได้ในการใด ญาณทัศนะเป็นเครื่องวินิจฉัยว่านี่โลกนี่ธรรมนี่สมมุตินี่บัญญัติก็จะปรากฏขึ้นแก่โยคาวจรเจ้าในการนั้นคือบรรลุวิมุตติธรรมนั่นเอง ชื่อว่าท่านออกจากชาติชราพยาธิมรณะได้โดยดีด้วยวิชชาและวิมุตติ ด้วยอาการอย่างนี้ท่านจึงมีนามว่าคมีผู้เกษมจากโยคะอเวรีผู้หาเวรมิได้อภโยผู้หาภัยมิได้ ปณทิโตติปวุจจตินักปราชญ์ในโลกจึงให้เกียรติคุณแก่ท่านจำพวกนั้นว่าบัณฑิตบัณฑิตดังนี้ ท่านจำพวกนี้ชื่อว่ายถาภูตญาณาสยะคือออกจากที่ล้อมแห่งข้าศึกด้วยญาณทัศนะคือตัวยถาภูตญาณเป็นผู้ออกตัวได้ไม่ยอมตายในสมมุติ เพราะเหตุฉะนั้นจึงเป็นผู้สมควรนักหนาอันพวกเราทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทจะพึงดำเนินตามแต่พึงเข้าใจว่าทางหนีทางสู้เหล่านี้จะปรากฏขึ้นได้ ต้องอาศัยกิจญาณคือปฏิบัติตัวภาเวตัพพธรรมเป็นมรรคภาวนาได้แก่การทำให้พระอัฏฐังคิกมรรคบริบูรณ์ขึ้นเต็มที่แก่ตนเป็นข้อสำคัญ ได้บรรยายในพุทธภาษิตคาถาแสดงกายนครตามพุทธภาษิตและอัตโนมัตยาธิบายพอเป็นทางแห่งความดำริ